กันไปกินบัด
แม่นไปกินด้วยเบิ่นน้องหั้นแหละ
อืม อืม อ๋อคำว่าไผอันมาเอาลูกเอาเมียอยู่บ้านนี่น่ะต้องซื้อหมูให้เพิ่นกินบ่
แม่นมีหมูครอบเคยเข้า แล้วก็หมูเหมือดผักเหมือนหญ้าอีกสองโตหมู
โอ้ คืออยากกินหลายแท้นี่น้องจ้อย โอ้ยตาย ว่าเป็นตายอัน นั้นแท้บ่อยากให้อัน ลูกชายมาเอา เมียแถวนี้เด้อย่างนี้เนาะ
หมูครอบเคยเข้าน่ะบ่ใหญ่แต่หมูเหมือนผักเหมือนหญ้าหาชาวโลได้เพิ่นจังเอา
อืม บ่
แม่น
โอ้หมูมีหมูตัวน้อยกับตัวใหญ่บ่ง่ายๆซะ
แม่นแม่นแม่น
บ่ได้เกี่ยวกับแต่งงานแต่ง ครับสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะเบิดจะมองสุบอนว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะ กราบสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีกเทื่อนึงพบพ้อกับช่อง YouTube ของว่าเวียงชายใจเกินร้อยพี่น้องเนาะอีกเช่นเก่าเช่นเดิมพี่น้องเอ้ยเช่นเก่าเช่นเคยเนาะ พบพ้อกับบ่าวเวียงมื้อนี้เนาะเพียงเนาะ ออกจากเฮือนน้องดาวพอดีทางช่างพุทธคือสิบ่ได้มาดอกเพิ่นให้ลูกชายเพิ่นน้อยเพิ่นมาบอกว่า เจ็บท้องพี่น้องเนาะ เจ็บท้องเฮาก็ยังบ่ฮู้อาการหรือว่าบ่ฮู้สาเหตุว่าเจ็บท้องเป็นหยังพี่น้องเนาะ แต่ว่าบัดเมื่อพุ่นแหละบ่เวียงสิ ไปอัปเดตเบิ่ง ไปถามเบิ่งเนาะเพียงเนาะว่าเป็นหยังแน่เนาะพี่น้องเนาะ แต่สิเข้ามาทางบ้านเฮือนของ จ้อยก่อนพี่น้องเนาะ พี่น้อง ฮ้อนแดดคือเก่ามื้อนี้พี่น้อง แดดคือเก่าหรือว่า อันนี้แหละพี่น้องเนาะ ให้มาเบิ่งมาชมกัน ความคืบหน้าหรือว่า นู่นนั่นนี่ก็ แทบสิอันบ่อันนั้นยังเลยเข้ามา บัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะหลังจากที่ว่า นั่น ซื้อหมากพริกนั่นแหละพี่น้องที่เวียงซื้อเข้ามาว่าจะให้ ไว้ให้เพิ่นคั่ว ไว้ให้เพิ่นคั่วไว้ใส่ลาบ ไว้ใส่ลาบมื้อฮื้อเพียงเนาะ ไว้เพิ่นคั่วไว้ใส่ลาบมื้อฮื้อ ตอนนี้มา ทางบ้านทางเฮือนของน้องจ้อยนะพี่น้อง มันก็โจ้หมอโจจันมาแล้ว ก็ถือว่าอันนั้นเติบแหละ ทางบนเป็นเพื่อนน้องไม้ ฮ้อนฮ้อนฮ้อน สบายดีจังจ้อย มาแต่ไส
มา
เฮ็ดเวียกเฮือนน้องเสือทอง
โดย
เฮ็ดเวียกอยู่พุ่นมื้อนี้
โดย
นุ่งช่างไปใช้มื้อนี้
เพิ่นไปกินที่
กินเฮ็ดอยู่ใช่
บ้านนี่แหละ
บ้านในนี้
โดย
ไปแต่เช้าพุ่นบ่
โดย
เฮ็ดหยัง
ตามมาส่งนี่แหละค่ะ
สบายดีเด้อบ่ชม โดย เอานั่งลง มาแต่กินฮีด
บ่
หยังน่ะ
มาแต่นั้น
หยังจ้ะ
เพิ่นเอาหมูครอบเคยเขา
เคยเข้า
ครอบเคยเขา
โอ้เอาหมูไปครอบเคยเจ้านี่บ่
แม่น บ่เพิ่นเอาหมูมาครอบเคยเขา
บ้านอื่นบ่
แม่น
โอ้
เฮานี่เป็นเคยเพิ่น
เจ้าเลยไปน้ำเพิ่น
แม่น
บ้านอื่นมาเอาเมียอยู่พี่
แม่น
ไหนเพิ่นเอาหมูมาให้
แม่น
ไหนพากันไปกินมัน
แม่นไปกินมาด้วยเบิ่นน้องหั้นแหละ
อ๋อคำว่าไผอันมาเอาลูกเอาเมียอยู่บ้านนี่ต้องซื้อหมูให้เพิ่นกินบ่
แม่นมีหมูครอบเคยเข้า แล้วก็หมูเหมือดผักเหมือนหญ้าอีกสองโตหมู
โอ้ คืออยากกินหลายแท้นี่น้องจ้อย โอ้ยตาย ว่าเป็นตายอัน นั้นแท้บ่อยากให้อัน ลูกชายมาเอา เมียแถวนี้ได้อย่างนี้เนาะ
บ่คือกันเอามีหมูก็
หมูหมูครอบเคยเข้าน่ะบ่ใหญ่แต่หมูเหมือนผักเหมือนหญ้าหาชาวโลได้เพิ่นจังเอา
บ่
แม่น
โอ้หมูมีหมูตัวน้อยกับตัวใหญ่บ่ง่ายๆซะ
แม่นแม่นแม่น
บ่ได้เกี่ยวกับแต่งงานแต่งรอง
บ่แหละ
แต่งงานกันในงัวบัดนี้
แต่งงานแล้ว งัวตัวนึงงัวตัวนึงดังบอนก็สองโต
โอ้
<laughs>
คำป้าได้ใช่
ปลาอันนี้ควายบ่
ควาย
ป้า
ควาย
เตอ
มันหยังก็บ่กินได้คันปลาควายอย่างเดียว
บ่
ควายบ่ตัวใหญ่
ต้องกินกล้วย กล้วยกับรุ่นเขาครับประตู
เขาโค้งมาเลย
ทำหัวมันล่วงประตูนี่แม่นเมานะเบิ่งนี่เนาะ
แม่น
เอาแบบหัวครับประตูจังเอาเนาะ
ใหญ่อีหลีได้
ทำบ้านนี่เอากันเองนี่จักล้านถ้าลอง
เออทางนี้บ่จักได้เฮา
บ่จักบ่
บ่จักแล้ว
น้องจ้อยจักบ่
บ่รู้แหละ
บ่ฮู้บ่
เอ้ย
เจ้ามาเอานี่จักล้านเจ้ามาเอา
ชาวล้าน
ชาวล้าน
แม่น
บ้านอื่นอันนี้เนาะ
แม่น
มีควายบ่
บ่มีดอก
มีแต่งัวบ่
มีแต่งัว นอกจากคันอันนี้สมมุติคันเฮา ทางผู้หญิงนี่ถือท้องก่อนได้ควาย
ที่ท้องก่อนแบบไรบัด
มัดก่อน เพิ่นฮ้องมัดก่อน มัดก่อนเอากัน
ถ้าว่าเฮาอยู่ร่วมกันนี่บ่
แม่น
โอ้แม่นได้กินควาย
ควาย ควายกับควายใหญ่อีกคือเก่า <laughs>
<laughs> โอ้บ่เนี่ยอุกแท้เนาะ อ๋อควายตัวน้อยแล้วก็บ่ว่าเนาะ
แม่น
เงินไผพันหนึ่งตกลง
จัก เงินแม่นเงินก็นิดหน่อยว่าจังขาดแล้วเงินขาด
ฮะ เงินขาด
เลย
หีดหนักหีดทางนี้
เนาะ
<laughs>
ช่างว่าแท้บัดนี้เนาะ เด้อ ตอนเจ้าอันมาเอาหันกับครอบเขาได้
แม่น
เสียแล้วบ่หมู
แม่นหมูตัวหมูสองตัว
ตอนเจ้ามากับชองโตคือกัน
แม่น
จำพ่อคนจังหลายแล้วจำมือนะ
แม่น
แบบมือเฮามาแบบสั้นแล้วบ่อันเจ้าไปมื้อนี้กะ
แม่นแม่นคือเดียวเลย
แบบเดียวกันเลย
แม่นอันนี้ทอดแต่ว่าเพิ่นแต่ง
แต่งมื้อนี้เลย
แม่นเพิ่นแต่งก่อนแล้วหาก็เอาหมูมาครอบเคยข้าว
แต่งอ่ะแต่งไปแล้ว
แม่นมาครอบเป็นเขยเพิ่นนะมาอยู่นำผีเพิ่น
บัดผู้หญิงนี่ได้เมื่อพุ่นบ่คืออยู่พี่
อยู่พี่แหล้วบ่ได้คิดมือเฮือน
บ่ บ่ได้เมือดอกก็ขึ้นมือเฮือนนี่ก็แพงอีก
เงินตาย
บ่
อ๋อต้องขึ้น
ราคา
บ่ปกติข่อยเคยเห็นแบบทางฮีตเราเทิงแบบว่าคำว่าอัน
เมือเฮือน
ผู้หญิงนี่ต้องมือเฮือนผัวบ่แม่นบ่
บ่
มันเป็นแต่ละบ้านบ่
แม่น
โอ
ต้อง
เราก็
้
ได้ขึ้น
เห็นอยู่ตะกี้เห็นเบิ่งในคลิปเด้อ
เนาะ บางหมู่บ้านนี่ผู้หญิงนี่เฮ็ดแนวใดก็ต้องมือเฮือนผัวคำผู้ชายนี่มีหลายก็แม่นมาอยู่นำพ่อแม่เบิดแบบนี้นะฮีตเราเทิงบางบ่อนนะ
ทางนี้มัน มาอยู่นำเพิ่นยิงเบิด
บ่
แม่น
โอ้แบบมันลูกประชมนะว่าง่ายๆทางนี้เนาะ
แม่น แม่น
ประชมหลายบ้านเนาะทั้งบ้านตูมบ้านหยังแน่เนาะ
แม่น
บ้านตูมบ้านนั่นนี่แน่หลายบ้านอยู่บ้านน้อยนี่
มันครึ่งแล้วอันนี้มีแต่ บ่แม่นลาวเทิงแล้วนะลาวเทิงอยู่กลางบนเดียวอันนี้
คนทางไหนเนาะ หลายทาง หลายทางมาอยู่ร่วมกัน
มันเริ่มสิบ่มีลาวเทิงเบิดแล้วมีแต่บ้านอื่นมาอยู่
บัดนี้ อัน เพิ่นใกล้จะออกมาแล้วบ่ลุงช้างมัน
แม่นๆสิออกมาแล้ว
โอ้โดย มีเรื่องมีหยังอยากลมกับเพิ่นอยู่พี่น้องเนาะเพราะว่ามันก็มอโจจันมาแล้วในเรื่อง ชวนขึ้นบ้านขึ้นเฮือนเนาะ ก็ยังบ่ได้หาจัดแจงเตรียมหยังอันนี้ชื่อหมักเพชรมาคำนั่งก็ให้น้องวีไปขัว
โดย
ให้ไปขัวไว้เตรียมไว้ใช้ลาบใช้ก้อย
โดย
มืออัน ฮือเนาะ มืออื่นนี่โมเมน มือฮือบ่ลงก็
โดย
เบิ่งกัน
มือฮือ แต่ว่าเราเตรียม
เอาไก่เขาแล้วเนาะ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ได้เตรียมถ่าแล้ว
เตรียมทาแล้ว เป็นอะไรลูกชายบ่ได้ให้บ่คืน ฮะ ไม่ว่าอยู่ใกล้
<laughs> ลูกชาย
เอิ้นดาวมากินน้ำเย็นน้ำแหน่ลังเถื่อเฮ้ยเป็นอะไรอยากกินน้ำเย็นบ่ <laughs> นอชง
เว้ยป้อนขมหัวไห้ก็ได้ เอาน้ำเย็นเด้อ
มีแฮงจ้อยโดยไปจักเนาะ
<laughs>
ว่าบ่ได้เด้บ่ เนาะพี่น้องเนาะ อากาศมันก็ร้อนเดียวนี่ ยังดีเราพิมพ์เจ้ายังว่าได้เฮ็ดเวียกน้ำพรมเนี่ย
แม่น
อยู่เดะน้ำพอแห้ง
อ๋อแต่การเฮ็ดตากแดดเนาะโอ้ย
ฮู้จักอยู่ว่าสร้างผุดเจ็บท้อง
จังเลยเรา
ฮะ
บ่
บ่ อันนั้นลูกเรามาบอก
บ่
มาบอกพิมพ์เจ้าบ่
เลย
ย่างมาบอกนั่น มาบอกพิมพ์เจ้าแล้วก็ย่างกายเมื่อ
เลย
บอกจนเท่าข่อยเอิ้นถามได้กิน ข่อยเอิ้นถามว่าไปยังวะ มาบอกอัน พ่อเจ็บท้อง บัดสิแม่นเราบ่กล้าบอกข่อยแล้วมาบอกพิมพ์เจ้าเบิ่งนี่เนาะ
เอาเด็กน้อยเนาะ
ครับคำข่อยบ่เอิ้นถามเราก็บ่ได้ย่างแค่ได้กิน ยังบ่ได้แวะเบิ่งเมื่อพุ่นแหละสิแวะ
พอจะเห็นเพิ่นมาเฮ็ดงาน
มันเติบพี่น้องเนาะ มีแต่ว่ามื้ออื่น นะเราจังเตรียม ล้างถ้วยล้างบวงไว้ สิซื้อทั้งเป็นกล่องโฟมมานำอยู่แล้วเพราะว่า อย่างเราใส่นมจอกนมจีนเนี่ย ในส่วนเรื่อง ในอยู่ในกินเดี๋ยวสิคุยกับลุงแก้วอีกเทื่อนึงเพราะว่า ในส่วนเรื่องชิ้นหมูชิ้นหยังนะอ้ายจะเป็นคนซื้อมาเอง
โดย
ซื้อมาเองมีแต่ว่าให้เราหา พอเฒ่าเว้าแก่แขกคนหั่นแหละอยากคุยนำเรากับเรื่องนี้แหละ เพราะยังบ่ได้ บอกทางผู้ใดเนาะมีแต่เมื่อวานนี้ก็เป็นทางลุงโฮมกับ ลุงเวชังผู้หนึ่งนะลืมชื่อแล้วเลย มากับลุงโฮมบ้าน
ลืมคือกันทางนี้กะ
ฮะ
ลืมคือเดียว
พ่ออีหมิงบ่
เออแม่นแล้วแม่นแล้ว
ลุงยังจะ
พ่อเฒ่ามิง
บ่รู้ชื่อเลา
แม่นแล้วพ่อเฒ่ามิงนั่นแหละ
ลุงเอียงวะลืมชื่อเพิ่นนะ เอิ้นเดือยอยู่
ชื่อเลาน่ะชื่อบุญแม่นบ่
ลุงบุญ
เออ
มีแต่ว่าลืมโอ้ยมันก็เนี่ยลุงบุญ บอกเพิ่นแล้วเมื่อวานนี้เพิ่นมาห่วง กับลุงดำกับลุงแก้วเราสิบอกกันเราอยู่บ้านนี้อยู่ดอกนี่เนาะ ลุงดำบ้านในนี่เนาะ
บ่จักเด้อ
หมู่เพิ่นผู้ไปเฮ็ดงานนำเจ้านั่นก็
โดย
บ้านในนี่ล่ะบ่
โดย
บ้านในนะพี่น้อง
หลายคนเติบอยู่ดอกเนาะ
เว้าผู้รักผู้ใหญ่นั่นแหละ แก่มันยังเฮา ทำเฮานั่นแหละ
คือได้เคลื่อนลงถ้วย พากันลุยแต่ไหนมัน
นั่นแหละ
ฮะ
โอ้
ยังบ่ได้ออกมาเลยนะนี่ตื่นพุ่นแล้วก็ไปพุ่นเลย
ยังบ่ได้ออกมานอกพี่
แม่น
อ๋อจุมเจ้าอะนอนอยู่ในพุทธ
แม่น
นอนอยู่เฮือนในพุ่นแต่ว่าออกมาได้ ออกมาแล้วแม่นเฮ็ดเวียกอยู่พี่ตอนแรกน่ะแม่นเข้าไปพุทธ
แม่น
หากอยู่บ้านในอันจุมเจ้าไปกินฮีดมื้อนี้ติ
แม่นอยู่บ้านที่บ้านใหญ่
ก็อันนี้พี่น้องเนาะ ฮีตของแต่ละบ้านบ่คือกันแบบเดียวกับขึ้นเฮือนขึ้นหยังในบ้านอ้ายนี่ ผูกแขนเฒ่าแขนแก่นี่สิผูกน้ำดัง สิผูกให้เจ้าของเฮือนก่อน แต่ว่ามาทางนี้บัดเพิ่นผูกเฒ่าแก่ก่อนเนาะ
แม่น
แล้วเราก็บ่ ฮู้ในส่วนนี้พี่น้องเนาะ ว่านั้นถ้าบ้านอ้ายนี่ สิผูกแต่ เฒ่าแก่ก็สิผูกแต่อัน คนมาหยิบผ้าขวัญหรือว่าพ่อแม่เฮา แล้วก็ต่อมาก็แม่น เพื่อนน้องแบบใกล้ทิใกล้ทัดหั้นนะ ก็ช่วยกันกับโบลนบันไดล็อกมัน ตั้งวงกบวงยังแล้วเลย
มันเริ่มห้อมเข้าห้อมเข้าแล้วบัด
แม่ เอาเห็ดเอายังก็ขึ้นบ่นั่นเนาะ ส่วนข้าวคั่วเขายังก็แกะเอาน้ำกระสอบแล้วเขาที่คั่วเอานะ
โดย
แกะเอาคั่ว เอาเห็ด นี่ว่าเอิ้นให้ผู้ชาวคั่วให้บ่
<laughs>
<laughs> กล้าใจอยู่บ่ กล้าบ่ <laughs>
เฮ้ยขัวก็ขัวให้ข่อยแน่บ่ ข่อยฆ่าลูก <laughs>
เรานอนรับอยู่ว่าคืนนี้มีผู้ไปแปลงประตูให้แล้วเนาะ นอนรับอยู่แล้ว เฮ็ดเฮือนน้องถวยแล้วคุณบ่จังสิเฮ็ดอันห้องน้ำเฮือนน้องดา
บ่รู้
จักจังว่า ได้ยินทางพ่อว่าเทคานถมวงกบแล้วแล้วสิไปก่อเรือนลุงหน้าว่าซี้บ่
โอ้ เทคานนั่นทับหลังมงคบ ได้จังย้ายมาพี่โต
แม่น
ไปทางนี้เฮ็ดให้เฮ็ดห้องน้ำของหยังพอได้ ใช้เนาะ
แม่น
มันสะดวกสบายเพิ่มเข้ากันอีก มันหลายคนพี่น้องเลย เทื่อกับมันแบบมันได้รอกันหั้นนะเข้าห้องน้ำเพื่อนน้องจอยกับบางเทื่อเนาะ หลายคนบ่จากหลายยูทูบเบอร์แน่จากหลายผู้นั้นผู้นี้แน่พี่น้อง นี่รอกันที่ว่าเนี่ย พากันกินข้าวกินน้ำกันยังแค่เช้า
อยู่ครอบครัว
ขัวไก่บ่
บ่รู้จัก
ชานทับมันขึ้นไปวิทย์คานแล้วเฮาได้ตั้งบ่แก้วบ่หยังแล้วก็สำบายอยู่แล้ว บ่แก้วมีแล้วบ่ใช่เฮือนเนาะ
แม่น ยัง
อ๋อเฉพาะแล้วเพิ่นจังสิเทคานแล้วเพิ่นจะปาก่อนเนาะ
แม่น
อ๋อเทคานนั่น ทับหลังมงกบแล้วน่ะปะ รอบ่แก้ว
แม่น
รอบ่แก้วมาแล้วจัง นั่นเนาะ ໃຫ້ແລ້ວ ອັນເຈົ້າກໍກໍ່ເປັນນະ ເພາະວ່າທາງລຸງຈ້ອຍກໍປະສົມປູນສາມຄົນກໍ່ເລີຍ ມັນຊິໄວ
ໂດຍ
ກໍຊິບໍ່ອັນນັ້ນປານໃດ ບໍ່ໄດ້ຊ້າປານໃດ ມັນມີແຮງແດ່ ເຮົາໄດ້ລົງຈາກໂຄງຫຼັງຄາເດ້
ແມ່ນ
ວ່າງ່າຍໆຊະ ຄຳ ถึงช่วงหลังคาเนี่ยโอ้ย
ยามนี้ครับ
พอจะเป็นอื่นพุ่นนะ
โอ้ยแดดซ้ำ
อาจจะเป็นอื่นพุ่นนะ น้องจ้อยไปอัน ยู่เอาถ่านมาไว้เด้อจังหน่อยจะเอาเงินให้เด้อ
โดย
เดี๋ยวไปยู่เอาถ่านมาจาก สี่ศพ ถ่านมาไว้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินมื้ออื่น มันอันนั้นเดี๋ยวใส่รอตะแกรงได้อยู่ดอกมันกระสอบนั้น
บ่หนักปานใดดอกถ่าน
ไกลๆมันก็บ่ได้ไกลเนาะ
แม่น
เขาเฮ็ดขายเห็นป้าว่าน้ำนี่นะเขาขายสอบ20,000อยู่บางเตามันเตาเขา
บ่ได้เคยไปเอาอยู่นำเพิ่นจักเทื่อได้เห็น
ฮะ
บ่เคยไปเอานำเพิ่นจักเทื่อ
คอยถามป้าวานเราปอกหน่อไม้เราว่าอยู่นี่นะเช้าคำออกไปนอกพุ่นนะเช้าหาเราว่า ก็
เออเพิ่นขายอยู่ร้านนี่
แม่
เพิ่นก็ซื้อต่อนี่ไปขายพู้น
คำนั้นก็แม่น ชื่อเอาหาชอบ เชนหนึ่งแล้วมันมากับนั่นกับเฮาก็ไว้ใช้เลยเนาะ
แม่น
ไว้ใช้ไว้หยังเฮาเพราะว่าเฮาสินำมือเฮาสิเริ่มใช้แล้วเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินมาหยัง ต่อไปเฮาหมู่มาบัดให้หมู่มาเอ้าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็บ่มีฮอด อัน ถ่านไฟสิจุเตามาหยัง นั่น
เทื่อแขกคนมาอีก
แล้วมีแต่ว่า ฮอด มันนั่นก็ ไปยืมเตียงน้องลาวแล้วมาแล้วก็เตียงเพื่อนน้องไม้นี้มา วางไว้ให้หมู่นั่งบน เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนี่
โดย
สินั่งอยู่เพื่อนครัวแล้วมันก็เต็มเลยเนาะ
แม่น
มัน มาเฮานั่งอยู่นอกนี่นะมันก็จังบ่ฮ้อน โอ้มันจะอยู่ช่วงซ้ำนี่พุ่นไหนจังสิแล้วนะ7 โมงพุ่นไหน
เออ
7 โมงอย่าเผลอๆเที่ยงพุ เพื่อสินั่นเพราะว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดแต่เช้าเด้ บ่เฮ็ดแต่เช้าคำเฮ็ดแต่เช้านะแม่นอยู่ดอก
เผื่อคนมาคบกันแน่เนาะ
เพราะมันไกล อยู่ทางอันเฮือนเขา ป้าบุญกับพระอาจารย์เพิ่นให้ขึ้นมื้อเดียวกันซ้ำเพิ่นเมื่อหาฮอดเฮือนอยู่มื้อเช้า เผลอๆจะว่าเวียงจะได้แวพุ่นก่อนมาจากแวพุ่นนะจังจะได้มาพี่ไปจาก เพราะว่ามันทางผ่านมาพอดีเลย เบะแล้วจังจะได้มาพี่คอยอยู่พุ่นเพิ่นจะขึ้นแต่เช้าอยู่แล้ว
อืม
ตอนเช้านะ จังว่าเนี่ยนังเถื่อพระอาจารย์มาเองเพิ่นก็เฮ็ดเวลาเฮาก็บ่ฮู้คือกันเนาะ เวลาเพิ่นจักเพิ่นสิเฮ็ดแบบใด เพิ่นมาสูตรเพิ่นมาเฮ็ดเองจัดวิธีเองเพิ่นเลยทางเฮาบ่จักของเพิ่น
น้ำเย็นอยู่บ่ มีตู้
บ่ได้หายบ่หายอยู่บ่
หาอยู่ตู้
เดี๋ยวมีตู้เย็นบ่มีน้ำเย็นบ่ได้เด้เนาะต้องมีเด้ ต้องหาย
โอ้ยามร้อนนี่ครับ
น้ำก็เช็คเบิ่งน้ำมันนั่งก็เข้าไปเอาอีกไปซื้ออีก ยามร้อนอากาศมันร้อน มันอยู่น้ำขวดน้อยก็อาจจะหลายอยู่ น้ำแข็งนะมันมีน้ำแข็งน้ำมันน่ะ ซื้อน้ำแข็งใส่กระถังมา เข้าให้เช่าบ่กระถัง วันนี้แหละ ถัง
จังว่าเด้อขนาดจะให้เช่าอยู่ดอก ทางโรงงานน่ะเพิ่นให้เช่าอยู่จักว่า
บ่ได้เอาเฮิงเนาะลำนั่นนี่เนาะ
แม่น ให้เช่าอยู่ดอกขนาดกระตุกน้ำเพิ่นก็ยังให้เช่า
มันนั่นบ้านน้อยบ้านอันนี้มันบ่แม่นนั่นนั่นมัน อันนั้น รถเขาบ่ค่อยเขาแล่นผ่านออกบ้านเขาเนาะ
ตัวใด
หมู่บ้านทางจุมเจ้า
เออ น้ำกินบ่
แม่น
ได้อยู่เฮาไปสั่งเพิ่นเอามาให้จัก แล้วงานเพิ่นมาเก็บเอาหั้นนะ
ก็คืออยู่บ้านเฮาวัดนั่นโดดได้เขาเข้าคู่มือได้บ้านเฮา
อันนี้ก็
เพื่อน เบิด
เขาเห็นเขาบอกเขาเอาเลยเขาก็บ่ได้บอกเพิ่นเข้ามานะ
ตุกหนึ่งสองตุก
ตอนนั้นเพิ่นก็ยังมาส่งน้ำเที่ยง เขา
แบบเขาเอาตลอดบ่แจ้งเพิ่นไว้บ่
เอาตลอด
แจ้งเพิ่นไว้แต่เพิ่นสิอันนั้นตลอดเนาะ
แม่น
ต้องเอาตลอดแต่เพิ่นจังสิมา
วางแผนเฮาสิเอาน้ำใหญ่ตุกใหญ่จักตุก
อันใด
วางแผนการเฮ็ดงาน
<coughs> ตุกใหญ่ เอามาอันคำว่านั่นก็ว่าสิให้ไปเอากระทังไปเอาอันว่าเฮ็ดน้ำเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะว่าน้ำตุกน้อยมันหลายแล้วนะ
เออ
ตุกน้ำกินนะ
ตุกน้ำกินมีแล้วนี่จะเอากระปุยไปแก่มาลงแล้วเนาะ
แม่ เอากระปุยไปแก่มาลงไว้แบบน้ำ
เอาถัง แม่นๆมา
เฮ็ดกินนั่นซื่อนะ
แม่นๆ
น้ำนั่นน่ะซื่อ ว่าน้ำกินน้ำนี่คือสิหลายเติบอยู่ดอก
ก็เริ่ม บ่แล้วก็เริ่มเด้มื้อแลงเริ่มไปเอาเลยนะ
มันหลาย มันนั่น
เอามาไว้
หลายเลย
ล้างกระถางหนึ่งเอาไปใส่น้ำกินกระถางตัวนั้นเด้กระถางตัวนั้นเขาล้างคักเลยเอามาใส่ เอารถไถไปเอา
เลย เลย
เพราะว่ามื้อมันก็ มื้ออื่นเราก็เฮ็ดน้ำใหม่ กะเกียมเด้มือเพิ่นแม่นมือแม่นแล้วล่ะ
เลย
แม่นบ่แล้วก็ เราต้องได้ห่อข้าวต้มนำตัว ส่ำว่าส่ำเฮ็ดบุญแล้วนั่นก็ได้เนาะบ่ได้ ยาคูสู่ คือบ่มีบ่ข้าวต้มบ่ได้ถามมึงผู้เคยเฮ็ด ลืมเนาะปีกายนี่ปีกายนี่ก็เฮ็ดอยู่ในเรือนลืม
ข้าวต้มก็เฮาห่อใส่ผ้าขวัญเล็กๆน้อยๆนี่แหละ
ห่ อใส่ผ้าขาวขวัญเนาะ
แม่น ห่อใส่ผ้าขวัญเล็กๆน้อยๆมันก็ต้องมีอยู่แล้วข้าวต้ม
ผู้แต่งผ้ามงคลมงคลก็สิเอา ป้าและเราเคยเฮ็ด กับมีพระขวัญมีพระขวัญตามเราแหละ
อืม
มื้อแลงแลงสิลงไปเว้านำเรา
อืม
เราให้เรามาเกียมไปตองไว้
แม่นๆต้องเกียมไว้แล้วมื้อ
เกียมมื้ออื่นถือว่า บ่แล้วก็ได้หยิบเลยแล้วแหละ
มื้ออื่น
มื้อ
มื้ออื่นน่ะหยิบ
อื่นได้หยิบแหละ
แม่น มื้ออื่นนี่ได้หยิบ นะจ้ะพี่น้องเนาะเดี๋ยวก็ ประมาณนี้ก่อนในคลิปนี้เนาะมีแต่ว่าให้ทางเขาน้องจ้อยไปอันเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานช่วยหมู่เนาะส่วนหมักพริกเนี่ยเอาให้น้องวีขั่วเด้อ ขั่วไว้ข้าวคั่วก็ขั่วรสมาเอาข้าวอันนี้ไปขั่วรสข้าวคั่วก็
เออ
เดี๋ยวอันเรื่องอันนั้นเนี่ยเฮาสิคุยกับลุงแก้วใหม่อีกเทื่อนึงพี่น้องเนาะ ประมาณนี้ก่อนคลิปนี้ก็ให้น้องๆเพิ่นหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก่อนเนาะ สบายดี โดยเอาเดี๋ยวเอาให้น้องจ้อยไปเอาถ่านมาไว้ก่อนจักหาศพ
อ่านมันไป
เอาน้ำนี่ได้เห็นกองลายอยู่
เขากองอยู่
เห็นป้าว่า
เออ
ศพมึง20,000
แม่นครับ20,000
เอา อยู่มาไว้นั่นคือหมู่เฮ็ดหันเฮ็ดนี่ก็มันสำบาย
เอาโลเข็นรถไปอยู่
เลย นะพี่น้องเอ้ย
ไหม
โอเคพี่น้อง จังใดก็ ผิดพลาดการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายเนาะพี่น้องในคลิปนี้จะได้ขอจบลงไว้ก่อนผิดพลาดการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนะแม่ๆ FC บัดจุกูทุกคนเนาะ คลิปนี้ก็สิล่ำลาไปแล้วพี่น้องเอ้ยจังใดก็อยู่ดีมีแฮงคือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้องเนาะ ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีบัดจุกูทุกคนเนาะ